สวัสดีครับจากบริษัทไทย CZ ฟิล์มนะครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวติดฟิล์มรถยนต์ Audi TT สีขาวกันนะครับเดี๋ยวเรามาชมรีวิวกันครับ และแน่นอนนะครับด้วยรถสปอร์ตสีขาวนะครับมันเหมาะมากสำหรับการติดฟิล์มสีดำเราจึงแนะนำเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับโดยที่บานหน้านะครับรุ่น CZ Nano Ceramic C50 ความเข้มอยู่ที่ 50% นะครับเป็นฟิล์มของเราเองแล้วก็ค่ากันความร้อนสูงมากโดยที่ค่ากันความร้อนโดยรวมสูงถึง 80% นะครับส่วนต่อมานะครับเราแนะนำฟิล์มความเข้ม 70% ก็คือรุ่น CZ Nano Ceramic C70 UV โดยที่ค่ากันความร้อนโดยรวมจะสูงขึ้นมาเป็น 85% จากที่พูดเรื่องค่ากันความร้อนโดยรวมจากโบชัวมาแล้วเดี๋ยวเรามาชมผลการทดสอบจริงๆนะครับว่ามันจะกันได้ดีตามแคตตาล็อกที่ให้มาจากโรงงานหรือเปล่านะครับตัดมาชมผลการทดสอบกันก่อนครับ สวัสดีครับจากบริษัทไทย CZ ฟิล์มนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาชมผลการทดสอบฟิล์ม CZ Nano Ceramic C50 UV ที่ติดบานหน้ารถยนต์ Audi TT นะครับก็คือด้านซ้ายมือนะครับเดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปก่อนเลยส่วนด้านขวามือนะครับเป็นฟิล์มความเข้ม 80% ทั่วไปตามท้องตลาดนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ด้านขวามือ ปึ๊บ มาดูอุณหภูมิของห้องกันนะครับตอนนี้อุณหภูมิของห้องอยู่ที่ 24 องศากว่าๆทั้งคู่นะครับใกล้เคียงกันด้านบนนะครับอุณหภูมิยังไม่ได้สูงขึ้นยังไม่ได้เปิดเครื่องนะครับก็ยังเป็นศูนย์อยู่เดี๋ยวเราจะเปิดเครื่องทำงานดูว่าอุณหภูมิของห้องจบที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมาชมกันครับ ตอนนี้อุณหภูมิของห้องก็ค่อยๆสูงขึ้นนะครับด้วยตัวฟิล์มด้านซ้ายมือ CZ Nano Ceramic C50 UV นะครับตอนนี้อุณหภูมิของห้องขึ้นไป 26 องศาและส่วนด้านขวามือฟิล์มความเข้ม 80% ทั่วไปนะครับโอ้ขึ้นเยอะนะครับก็ถือว่ายังสู้ไม่ได้นะครับอุณหภูมิก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับบานหน้า Audi TT ขึ้นไป 1.5 องศาและส่วนฟิล์มความเข้ม 80% ทั่วไปนะครับที่ไม่ใช่เซรามิกขึ้นไปถึง 8 องศาละ จบผลการทดสอบแล้วนะครับด้วยฟิล์มความเข้ม 50% นะครับตัว CZ Nano Ceramic C50 ที่ติดบานหน้า Audi นะครับอุณหภูมิของห้องสูงขึ้นมาเพียง 26 องศาจากเดิมก็คือสูงขึ้นมา 2 องศาเท่านั้นนะครับส่วนฟิล์มความเข้ม 80% แบบธรรมดานะครับไม่ใช่เซรามิกอุณหภูมิของห้องสูงขึ้นมาถึง 34 องศาเท่ากับว่าเทียบจากตอนแรกถึงตอนนี้นะครับขึ้นมาถึง 9.6 องศาเลยก็ดูความแตกต่างนะครับของฟิล์มธรรมดากับฟิล์มเซรามิกก็จะรู้เลยว่าฟิล์มเซรามิกเนี่ยสามารถที่จะกันความร้อนได้สูงกว่ามากนะครับโอเคเดี๋ยวเราตัดมาดูตัวรีวิวกันต่อเลยครับ ด้วยสูตรการติดฟิล์มแบบนี้นะครับบานหน้าความเข้ม 50% นะครับก็เป็นความเข้มที่ค่อนข้างที่จะพอดีมากแล้วแหละทำให้ขับง่ายนะครับออกต่างจังหวัดขับกลางวันขับกลางคืนสามารถขับได้อย่างสบายเลยส่วนของรอบคันนะครับที่เราเอาความเข้มขึ้นมาอีกนิดนึงเป็นความเข้มที่ 70% นะครับก็จะเหมาะกับความร้อนของประเทศไทยนะครับที่มีความร้อนค่อนข้างสูงเราก็เลยแนะนำเป็นความเข้ม 70% ก็คือฟิล์ม CZ Nano Ceramic C70 ก็จะได้ค่ากันความร้อนที่สูงขึ้นกับความเข้มขึ้นมาอีกนิดนึงแต่สามารถที่จะขับง่ายนะครับอย่างเช่นเราถอยจอดในตึกจอดรถอะไรพวกนี้ความเข้ม 70% ก็สามารถที่จะถอยจอดได้โดยที่ไม่ต้องเปิดกระจกบานข้างเดี๋ยวเรามาดูภาพรวมกันนะครับก็คือด้านนอกนะครับมันค่อนข้างที่จะสวยงามมากนะครับก็คือรถสีขาวมันก็จะตัดกับฟิล์มสีดำนะครับก็จะทำให้รถสปอร์ตของเราเนี่ยดูดุดันมากขึ้นนะครับส่วนด้านในก็แน่นอนครับด้วยคุณสมบัติของฟิล์มเซรามิกก็ทำให้วิสัยทัศน์ในการมองตั้งแต่บานหน้ากับรอบคันก็ดูได้เลยนะครับว่ามันชัดมากนะครับมันเป็นฟิล์มที่ขับง่ายแล้วก็กันความร้อนได้ดีด้วยสูตรเนี้ยบานหน้า 50รอบคัน 70 ก็เป็นสูตร basic มาตรฐานของเรานะครับที่ลูกค้าส่วนใหญ่จะติดกันนะครับก็ใครที่สนใจนะครับก็ลองสอบถามกับช่างแขกได้นะครับที่เบอร์ 0834146461 นะครับหรือไลน์มาคุยกันก่อนก็ได้นะครับ @czfilm หรือว่าจะดูข้อมูลผ่านทางเว็บไซต์ของบริษัทที่ www.thaiczfilm.com และทั้งหมดนี้นะครับก็คือรีวิวการติดฟิล์มรถ Sport Audi TT ด้วยฟิล์มนาโนเซรามิกของเราและพบกันใหม่สำหรับการรีวิวติดฟิล์มรถยนต์ในคลิปหน้าขอบคุณครับ
ฝากติดตามผลงานติดฟิล์มกรองแสงอาคารและติดฟิล์มกรองแสงรถยนต์ทางช่อง YouTube CZ Film ด้วยครับ